แบมบูน่ากลัวที่สุดค่ะ
ภาพนั้นลอยมา
มันออกอากาศไม่ได้ แต่แบมบูน่ากลัวที่สุดค่ะ เสียงเพลงดังไปครับอะดังไปเหรอคะ อะไรนะคะ
เป็นไรอ่ะ
โอ้เพลงดัง
เพลงดังก็ดังดิ
ดังนี่เพลงดังอ่ะไงอันเนี้ย
เออ ดังอ่ะดังอ่ะดังอ่ะ มีเพื่อนแบบนี้น่ากลัวนะคะ
สเปคพี่เป้ที่ลงจริงปะครับจริง
เหรอ
จริง
น่ากลัวมา ทั้งวันเนี่ยเจออยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมง
อ่ะใครบอกว่าฉันน่ากลัว
เอาเวลาที่ไหนไปกลัว
ใช่
นอนตลอดเลย ไม่มีเวลากลัวเลย
แต่เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปนอนแล้ว
จริง ทุกครั้งกินเสร็จนอนอ่ะนอนแล้วเหรอขอนอนแป๊บนึง
ใช่นะหนึ่งเดี๋ยวตื่นมาใหม่
ก็ตื่นมาเล่นเกม
ใช่ นอนแป๊บนึงเดี๋ยวตื่นมาใหม่
หากผมกับเป้ใครน่ากลัวกัน ทั้งแบบบู
กลัวแบมบูค่ะ แบมบูน่ากลัวที่สุด แบมบูน่ากลัวที่สุดค่ะ
ภาพนั้นลอยมา
มันออกอากาศไม่ได้ แต่แบมบูน่ากลัวที่สุดค่ะ แบตเตือนเหรอใช่ แบตจะหมดอีกแล้ว
เหนื่อย เขาเหนื่อย
แบตจะหมดอีกแล้ว
ภาพผมน่ากลัวใช่น่ากลัว
เฟย์ลูกชายคนแรกของเฟย์จะตั้งชื่ออะไรแล้วผู้หญิงจะตั้งชื่ออะไรโอ้ยากจัง ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะคะ
แบมบูน่ากลัวเหรอ ไม่ทำแมมดิ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด